สวัสดีครับอยู่กับช่องเก่งกันมาซ่อมนะครับ Isuzu TFR ยกเกียร์ เปลี่ยนชุดคลัตช์นะครับ เพราะว่าเหยียบคลัตช์มีนะเหยียบคลัตช์มีนะครับเหยียบคลัตช์นี่แรงดันถีบก้ามปูถีบ แต่คลัตช์ไม่ยอมจากนะครับ เพราะว่า มันเป็น ที่ <laughs> วัสดุ อะไรที่ไม่ได้คุณภาพ <laughs> นี่ครับโอ้โห งัดออกมาร่วงมาเป็นชิ้นๆเลยนี่อย่างนี้เลยนะครับ ไม่ต้องบอกนะยี่ห้ออะไรเกรดไหนนะครับผมไม่รู้หรอกนะครับ สีอย่างนี้มีไม่กี่ยี่ห้อ E อะไรวะ <laughs> มาร่วงมาอย่างนี้เลยนี่ครับฮะ นี่ครับมาอย่างนี้เลยนะครับก็ ถ่ายให้ดูอย่างนี้ครับอะไรไม่มีคุณภาพ นี่โอ้โหผ้ายังเต็มๆเลยนะครับ หลุดมาเลยวะ หมุดย้ำขาดมาเลยอ่ะโอ้โห งัดออกมานี่ร่วงมาเป็นชิ้นนะครับหมุดเนี่ยหมุดเนี้ยมันขาด มันนวดมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันขาดนะครับ แต่อันนี้ไม่แตกปกติตัวนี้แตกนะ หรือไม่ก็ตรงเนี้ยแตกนะครับเนี่ยตรงเนี้ยแตก นะครับ อันนี้ไม่แตกครับ หลุดมาเป็นชิ้นๆเลยครับ นี่ฮะอันนี้เป็น ตะวีนี่เป็นอะไรนะตีเพชร นะครับ เพชรเดี๋ยวทำการเปลี่ยน นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะต้องวัดดูนะเพราะมันทรงมันแปลกๆมันเหมือนมันขึ้นไม่เท่ากันนะครับ เดี๋ยวต้องวัดดูก่อนนะเดี๋ยววัดดูก่อน วัดดูแล้วนะครับใช้ได้ใช้ได้นะครับก็เดี๋ยวใส่ เดี๋ยวเปลี่ยนแค่แผ่นนะเปลี่ยนแค่แผ่น เปลี่ยนแค่แผ่นนะ เปลี่ยนแค่แผ่นคลัตช์นะครับ แล้วก็ใส่ save เงินนะครับ save เงิน ให้เจ้าของรถ เพราะว่ามันเป็นแค่นี้ก็เปลี่ยนไปแค่นี้เพราะรถดูสภาพแล้วเห็นไหม สภาพรถนี่ก็ นะครับ เนี่ยคน ทำมาหากินนะครับ รถ ดูสภาพรถนะครับเห็นไหม นี่ขาดแล้วคาซี ครับ โห ซีขาดไงวะเนี่ย <laughs> โอ้สุดจัดเลย ต้องดามมาเนี่ยนะครับไม่งั้นหักครึ่งนะครับ โอ้เริ่มแอนแล้วเว้ย จัดรอบเลยเนี่ยโอ้รอบแล้ว เนี่ยเขาก็เพิ่งดามเพิ่งปะมานะเห็นไหม ครับ งบน้อย เบี้ยน้อยห้อยน้อยนะครับ ทำยังไงดีล่ะ <laughs> นะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ ตามอาการนี่ครับ เรียบร้อยนะครับ นึกว่าน็อตหาย นี่ลูกยางออกมาอยู่นี่นี่น็อตอยู่ในนี้ นึกว่าน็อตหาย เดี๋ยวเรื่องคัสซีผมต้องบอกเขานะครับ ว่าคัสซีขาดนะ อันตรายนะครับ ต้องไปอู่ปกติมันเป็นชิ้นเดียวอย่างนี้ เนี่ยเป็นชิ้นเดียวแบบนี้นะครับ มันไม่มีรอยต่อนะคัสซีอีซู TFR อีซูมังกรจะไม่มีรอยต่อนะครับนี่ ครับ แล้วก็พ่นในนี้กบมาไว้ ไม่รู้ว่าทำมาหรือยังนะ ไม่รู้เชื่อมมาหรือยังยังเลยเป็นรูเลยเนี่ย ครับ เป็นรูเลย ครับ อันตรายครึ่งอันเลย ไปกระแทกแรงๆนี่หักครึ่งเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเปลี่ยนคลัตช์ก่อน โอ้ คลัตช์รุ่นไหนเนี่ย ไม่ต้องย้ำ <laughs> แบกไปร้านคลัตช์นะ บอกพี่ย้ำคลัตช์ให้หน่อย สมบูรณ์ทุกอย่างครับ ใช้ได้ <laughs> ครับ แค่นี้แหละ